ครับหลายคนคงเจอปัญหาที่ว่าเวลาเราใช้งาน Line ไปสักพักหนึ่งเนี่ย Line เราจะเริ่มมีข้อมูลที่มากขึ้น แล้วก็พื้นที่ในโทรศัพท์ของเราก็จะเริ่มลดลงใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมีวิธีการล้างข้อมูลใน Line แบบง่ายๆนะครับ โดยข้อมูลใน Line เนี่ยไม่หายไปนะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป ก็เบื้องต้นนะฮะให้เพื่อนๆเนาะของผมเนี่ยวันนี้จะมาสอนเนี่ยจะเป็นระบบ Android นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตั้งค่านะฮะเข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกเมนูที่ชื่อว่าการจัดการแอปพอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่รายการแอปนะครับมือถือหลายๆท่านมันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ตรงกันซะทีเดียวนะครับก็หาอันที่ใกล้เคียงกันละกันนะครับพอมาถึงหน้ารายการแอปส่วนตัวหน้านี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าในหน้านี้มีแอปที่ขึ้นมาเยอะมากครับแต่ในวิธีการของผมเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆ search หาเลยนะครับเพื่อนๆไปที่ช่องด้านบนได้เลยนะครับจากนั้นพิมพ์ชื่อแอปที่ชื่อว่า Line นะครับ LINE นี่ กดเข้าไปปุ๊บแบบนี้ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆมัวแต่ไปเลื่อนหาเนี่ยมันจะช้านะครับให้กดปุ่ม search แล้วก็ search คำว่า Line มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ได้ทันทีเลยนะครับพอมาถึงหน้านี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนาะดูด้านบนนะครับที่เขาเขียนว่าการใช้ข้อมูลเนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าของผมเนี่ย 3.35 กิกนะครับซึ่งเยอะมากนะครับหน่วยความจำเครื่องของบางคนเนี่ยมีแค่32กิก64กิกนะฮะมันก็จะทำให้เวลาเราใช้งาน Line สักพักเนี่ยหรือว่าไปสัก 4-5 เดือนเนี่ยข้อมูลใน Line มันก็จะเยอะขึ้นเลยนะฮะ เบื้องต้นนะครับพอถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆเนาะกดเข้าไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับพอกดเข้าไปเสร็จเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีทั้งหมดแอปแล้วก็ข้อมูลนะครับทั้งหมดก็คือทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดในแอป Line เนี่ยเราใช้ไปอยู่ตอนนี้ 3.35 กิกของในพื้นที่หน่วยความจำในโทรศัพท์ของเรานะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลแอปเนี่ย249 เมกะไบต์เองนะครับไม่เยอะนะครับแต่ว่าจะเป็นข้อมูล 2.72 กิกอันเนี้ยข้อมูลในที่นี้ก็คือในแชท Line ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพไฟล์เอกสารอะไรต่างๆครับที่เราแชทใช้งานกันทุกวันนี้นะครับมันจะรวมกันอยู่ที่ข้อมูลนะครับถ้าเรากดคำว่าล้างข้อมูลตรงนี้ปุ๊บนะครับข้อมูลในแชทข้อมูลใน Line จะหายทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกับรีเซ็ต Line ใหม่เลยนะครับแต่ว่าที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆก็คือตัว cache ตรงนี้นะครับที่ด้านล่างสุดนะครับ400กว่าเมกเนี่ยฮะ cache ตัวนี้เนี่ยสามารถล้างได้นะครับถ้าเรากดล้างเข้าไปปุ๊บเนี่ยข้อมูลในแชทข้อมูลใน Line เนี่ยก็จะ ข้อมูลในแชทข้อมูลใน Line เนี่ยก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่หายไปแต่ว่าเราจะได้พื้นที่คืนมาตั้ง400กว่าเมกนะครับกดคำว่าล้าง cache ตรงนี้ได้เลยนี่ครับกดปุ๊บ นี่ครับเรียบร้อย นะฮะอ่ะ กลับมาหน้านี้ ครับเพื่อนๆจะสังเกตให้ว่าการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะลดลงเมื่อกี้จะเป็น 3.3 กิกกว่าใช่ไหมครับ ตอนนี้เหลือแค่ 2.72 กิกแล้วนะครับ ก็ถือว่าลดลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้ลดลงมากกว่านี้นะครับ ก็ต้องล้างข้อมูลนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่ากรณีที่จะล้างข้อมูลเนี่ยคือเราไม่มีข้อมูลสำคัญอะไรในแชทแล้วนะครับ เราถึงจะล้างได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีข้อมูลอะไรที่สำคัญในแชทอะผมแนะนำว่าให้ backup ออกไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะล้างข้อมูลเนาะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ผมก็จะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ